เราทุกคนคงไม่ทราบว่าเมื่อไหร่เราจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้นะคะถ้าคิดว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองสิ่งที่ควรทำแรกคือต้องรีบมาโรงพยาบาลให้ไวที่สุดเร็วที่สุด สโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองนะคะต้องบอกว่าน่ากลัวค่ะน่ากลัวเพราะอะไรเพราะหนึ่งมันเป็นโรคที่พบบ่อยนะคะหนึ่งในสี่ของคนทั่วโลกเนี่ยจะเป็นโรคนี้ได้ในช่วงชีวิตหนึ่งแล้วพอเป็นไปแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตก็มีถ้าดูเฉพาะในประเทศไทยการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งทั้งในเพศชายและในเพศหญิง นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็น่ากลัวกับอีกประเด็นหนึ่งสมมติเป็นแล้วไม่ได้เสียชีวิตแต่ว่ามีโอกาสเกิดความทุพพลภาพความพิการได้สูงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะช่วยตัวเองไม่ได้ต้องมีคนมาดูแลก็จะลำบากกันในการใช้ชีวิตประจำวัน อาการมีตั้งแต่เบาจนถึงหนักสั้นๆก็คือพูดลำบากปากตกยกไม่ขึ้นนะคะคือพูดไม่ชัดนะคะปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวยกแขนขาไม่ขึ้นหรือว่าอ่อนแรงนะคะถ้าสงสัยปุ๊บควรจะรีบมาโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว เพราะว่าถ้าเรามาโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็จะเรียกว่ารู้เร็วรอดคือรู้ว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง เร็วคือมาโรงพยาบาลรวดเร็วรับการรักษารวดเร็วก็จะรอดชีวิตหรือว่ารอดจากความพิการกลับมาเป็นปกติได้มากที่สุดค่ะ เราควรจะต้องมี Stroke Fast Track Stroke Fast Track คืออะไรก็คือว่าเป็นเป็นช่องทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองทำให้พอสงสัยว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคนี้ปุ๊บผู้ที่ดูแลคนไข้ทั้งหลายทั้งแพทย์พยาบาลทีมงานทั้งหลายก็จะรีบให้บริการอย่างรวดเร็วกับทีมคนไข้กลุ่มนี้ก่อนเพื่อจะได้ไม่เสียโอกาสที่จะฟื้นกลับมาเป็นปกติมากที่สุดไป
เห็นเขาล้มไงฮะแล้วก็พอไปดูแล้วเขายกข้างซ้ายเขายกไม่ขึ้น คนไข้ น้อย
ทำไมต้อง Fast Track ก็เพราะว่าเนื้อสมองของคนเราเนี่ยเซลล์สมองเซลล์ประสาททั้งหลายเนี่ยมันมีการเสียไปเรื่อยๆตามแต่ละวินาทีที่ผ่านไป ฉะนั้นถ้ายิ่งเวลานานขึ้นอาจจะเป็นแค่ต่างกันแค่นาทีสองนาทีบางครั้งทำให้เนื้อสมองตายไปแล้วเซลล์ประสาทตายไปแล้วแก้ไงก็ไม่ฟื้นกลับมาแต่ถ้าเราแก้ได้อย่างรวดเร็วเนื้อสมองก็มีเลือดไหลกลับไปเลี้ยงทำให้ฟื้นกลับมาได้เร็วคนไข้ก็หายเรื่องของความพิการไปได้กลับมาปกติได้ค่ะนั่นก็เลยต้องควรจะต้องมี Stroke Fast Track นานแล้วค่ะ ก็น่าจะเป็น ยี่สิบ ปีแล้ว เป็นที่แรกของประเทศไทยเลย ใช้คำว่า Stroke Fast Track นะคะ ก็ทำให้ทุกคนดูแลคนไข้กลุ่มนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น สามารถรีบทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองอย่างรวดเร็ว ไม่ไม่ต้องมารอคิวว่าตามคิวนะอะไรเงี้ย ก็กลุ่มนี้ก็จะได้คนไข้ก็ได้รับการทำก่อนนะคะ พอทำแล้วก็จะทราบว่าเป็นโรคสมองขาดเลือดหรือเปล่า หรือเป็นโรคเลือดออกในสมอง ถ้าเป็นโรคสมองขาดเลือด ก็จะพิจารณาว่าควรจะได้รับยาละลายลิ่มเลือดหรือเปล่าถ้าต้องได้จะรีบให้ยาอย่างรวดเร็ว การที่จะต้องเจาะเลือดอะไรก็ทำอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ผลอย่างเร็ว ไม่ใช่ว่ากว่าจะได้ผลอีกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยซึ่งมันไม่ทันการนะคะ
ผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินที่ต้องได้รับยาละลายลิ่มเลือด หรือได้ต้องใช้อุปกรณ์ใช้สายสวนเข้าไปทางหลอดเลือดเพื่อดึงลิ่มเลือดออกจากหลอดเลือดเนี่ยเราก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการประเมิน ประเมินเรื่องการให้ยาละลายลิ่มเลือด แล้วก็การใช้อุปกรณ์สายสวน
ถ้าสงสัยว่าเป็นสโตรกให้รีบไปโรงพยาบาลใกล้บ้านให้เร็วที่สุด หรือจะมาที่ห้องฉุกเฉิน ตึกภูมิสิริ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยค่ะ